ดูแล้วอย่าตลกพะเนียดผมนะครับ พอดีตรงนั้นติดกิ่งไม้นะครับ ลุ้นมากครับตัวนี้
สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขานะครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้มาสายภูเขานะครับ ดินแดนนกต่อนกคารมนะครับ วันนี้ก็มากับอาจารย์ดำครับ
ครับสวัสดีครับผม
นี่ครับผมเดี๋ยวผมพามาดูครับนก วันนี้อาจารย์ดำเอาตัวไหนมาบ้างครับ
เอาเจ้าสองตัวหลักเช่นเคยครับผม กับไอ้เจ้าเมืองการครับ
เช่นเคย เมืองการมาฝึกนะครับเมืองการ
เจ้าหลิวครับผม
ผมเอามาตัวเดียวนะครับ ส่วนนั้นเป็นกรงเปล่านะครับ เอาเจ้าก้าวมาตัวเดียวนะครับ ก็อาศัยว่า <laughs> จะไม่เฝ้ารถครับ <laughs> ก็น่าจะเดินหาของดีแต่ตอนนี้ครับเพิ่งมาถึงได้ยินของดีเลยครับ ได้ยินริวนะครับ ขันที่นู่นนะครับผม ซึ่งทริปนี้ก็เหมือนมาจอดปุ๊บได้ยินของดีเลย
เจอของดีแล้วครับ
<laughs> แต่ส่วนผมอะมาตามตัวคารมครับ มาตามตัวคารม เพราะตอนนั้นทริปก่อนหน้านั้นนะครับ ผมใส่อยู่ตรงนี้นะครับ ติดนะครับ ติดเป็นคารมแต่เป็นคนละตัวครับ แต่ตัวเนี้ยเป็นคารมจัดกว่าตัวที่ติดตัวนั้นครับ เดี๋ยวจะมาตามครับ ก็อาจารย์ดำน่าจะไปเอาตัวไหน
ไปเอาริวกันครับผม
เดี๋ยว หลิวเจอสองตัวนะครับ เจอสองตัว
เจอริวสองตัวแล้วครับผม
นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวอาจารย์ดำน่าจะไปเอาหลิวครับ ส่วนผมก็เดี๋ยวตามคารมก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปตามตัวหลิวนะครับ ก็ช่วงนี้อ่ะอากาศก็แบบเป็นไงอาจารย์ดำ
หนาว เย็นเย็นเย็นเจี๊ยบ
<laughs> นี่ครับผมก็ให้ดูภูเขานะครับ นี่ครับธรรมชาตินะครับผม นี่ครับ เหมือนได้ยินเสียง เสียงหลิวนะครับ เสียงเล็กเนี่ย
กี่ตัวแล้วเนี่ย สามเลยเหรอ
เนี่ย อ๋อลงกุกเป็นหลิวแกม นึกว่าจะเจอหลิว อีกตัวครับเป็นหลิวแกมครับผม ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม แล้วก็มาดูว่าผมกับอาจารย์ดำนะครับ วันนี้จะมีแต้มหรือเปล่า หรือจะกินแห้ว
วันนี้ สองวันหนึ่งคืนครับผม
<laughs> กับทริปสองวันหนึ่งคืนนะครับผม ก็เดี๋ยวสนุกแน่นอนครับวันนี้เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันครับผม
นี่ครับผมนกป่าครับ อยู่บนยอดนะครับ จะลงหรือเปล่า แต่มองลงพะเนียดอยู่นะครับ จะลงลงแล้วครับ ลงแล้วครับลงแล้ว ลงไปใกล้แล้วครับ ดูแล้วอย่าตลกพะเนียดผมนะครับ พอดีตรงนั้นติดกิ่งไม้นะครับ ลุ้นมากครับตัวนี้ ลุ้นมากครับ เจ้าก้าวอุตส่าห์ดึงลงครับ ลุ้นครับลุ้น
หมายแรกก็ใส่ไปแล้วนะครับ มาตามตัวหมายตัวหมายอุตส่าห์ลงมาสู้ข้างพะเนียดครับผม แต่ก็มีอุปสรรคตรงที่มีนกป่าอีกตัวหนึ่งบินเข้าร่วมต้นนะครับ แล้วก็นกตัวหมายเนี่ยครับ บินไปคูครับ พอบินไปคูเขาก็บินตามกันไปเลยครับผม แล้วก็อีกอย่างครับผม ก็นี่ครับ เขากำลังทำที่เผาถ่านนะครับ ก็เลยอาจจะต้องย้ายหมายนะครับ หมายแรกไปแบบลุ้นสุดๆครับตัวนี้ ผมบอกได้เลยค่ะลมดีมากครับ มาตามหลายรอบแล้วด้วยครับ มีรอบนี้ครับที่ลงเข้าใกล้พะเนียดครับ ทุกทีจะอยู่บนยอดนะครับ สุดครับไม้นี้ นู่นครับจานดำกำลังเดินมาครับ แต่ก็มีนกป่าขันอยู่นะครับ เต็มไปหมดเลยครับ ถือว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะมากครับ แต่พอมีได้เล่นครับ มีได้สนุกครับผม นี่ก็เจ้าก้าวขันอยู่หลังรถนะครับ เมื่อกี้เจอนกนะครับ โอ้ ต้องรอดู อี พี ย่อยให้ได้นะครับ มันมากครับผมเล่นมันมาก และต้องรอดูคารมนะครับ นกป่าตัวนี้ที่ผมมาตามนะครับ มาตาม สองสาม รอบแล้วนะครับ แต่ก็สู้อยู่บนยอดนะครับ นกป่าตัวนี้ไม่ลงสักทีนะครับ มีวันนี้ครับโอกาสลง แต่ที่ใส่พะเนียดครับผม เหมือนไฟบังคับครับ เพราะว่าถ้าใส่กิ่งอื่นจะมองไม่สวยครับ ก็เลยต้องอาจจะใส่พะเนียด ในทางที่อาจจะเชิดขึ้นนิดนึงนะครับผม แต่ก็ได้ลุ้นครับ เดี๋ยวมาดู หมายสองครับผม ว่าจะดีแค่ไหน work แค่ไหน จะจัดแต้มได้หรือเปล่านะครับ ไปลุ้นด้วยกันครับผม ครับผม ก็มาถึงหมายที่สองแล้วนะครับ เจ้าก้าวไปใส่แล้วนะครับ นู่นครับ มีนกเขาเยอะนะครับ บินขึ้นบินลงกินดินนะครับผม แล้วก็บินออกจากต้นนะครับ แต่เป็นนกที่ไม่สู้ครับ น่าจะเป็นนกกลุ่มหรือว่า เป็นนกที่เข้าคู่อะครับ ไม่สู้นกต่อครับผม บินเข้าร่วมต้น บางตัวบินเห็นพะเนียด บินหนีเลยครับ น่าจะเป็นนกรู้ด้วย เจ้าก้าวก็ดึงอยู่ครับตอนนี้ นกไปเกาะต้นนี้เยอะครับผม เป็นสิบเลย สลับไปสลับมาไปเรื่อยๆครับ แต่ว่าไม่มีตัวสู้สักตัวครับ ส่วนอาจารย์ดำนะครับ ก็ใส่นู่นครับผม นี่ครับ ให้ดูทำเลนะครับ สวยงามมากครับผม นกขันไปทั่วเลยครับ นกเยอะอยู่ครับผม แต่เหมือนจะเป็นนกรู้ คนน่าจะเล่นเยอะเหมือนกันครับ เพราะทำเลดีมากครับ เจ้ากาวเรียกใหญ่เลยครับ เพราะว่านกลงกินดินข้างล่างนะครับ ไม่รู้ว่าแต้มนี้จะได้หรือเปล่า วันนี้จะตีไข่แตกหรือเปล่านะครับ รอลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผม ตอนนี้ก็มาถึงช่วงเวลาประมาณสิบโมงนะครับ หลังจากไปกินข้าวมาเมื่อกี้นะครับ นี่ก็มาถึงหมายที่สามแล้วนะครับ ให้ดูบริเวณนะครับ อาจารย์ดำใส่ตรงนั้นนะครับ ตั้งกล้องตรงนั้นนะครับ น่าจะยิงไปนู่นครับ นี่ครับ ทำเลสวยงามมากๆนะครับ ก็มีลมอยู่นะครับผม ผมว่าจะขับรถวนไปนู่นนะครับ ไปหาที่นู่นดีกว่าครับ เดี๋ยวมารอติดตามนะครับผมว่า วันนี้ จะได้แต้มหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ผมกับอาจารย์ดำสองคนก็ ยังไม่มีเฉลยกันเลยนะครับ เจอนกเหนียวครับเมื่อเช้าครับ เดี๋ยวไงไปลุ้นกันต่อครับผม ครับผม ตอนนี้ก็ น่าจะเกือบเที่ยงแล้วครับผม ได้ยินเสียงนกป่านะครับ เรียกโกรธมากอยู่บนเขานะครับ มีแต่ต้นสูงๆนะครับ
ไม้เศร้าไม่ถึงครับ
เนี่ยครับ <laughs> อาจารย์ดำว่าไงครับ
ต้องไม้เศร้าประมาณ ยี่สิบเมตรอะแต่ละต้นอะ
<laughs> ดูครับ แต่มีเสียงนกป่าอยู่ครับ มีสองสามตัวครับ ดูครับ ให้ดูธรรมชาติครับผม นี่ครับ
ลมแรงจังหัก
ภูเขา ลมแรงครับ ลมมาเป็นจังหวะจังหวะครับ ลมแรงตอนแรกนึกว่าไม่มีลมครับ แต่พอสายๆมา โอ้โห ลมแรง ตอนนี้เรายังไงครับ ตอนนี้เราสกอร์ยังไง
อ่าเสมอกันที่ศูนย์ต่อศูนย์
<laughs> ยังแห้วอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
โอ้
<laughs> โอ้
ติดแต่ปัญหาลมนี่แหละ
ลมครับผม เดี๋ยวต้องรอลุ้นตอนเย็นๆครับว่าจะได้แต้มหรือเปล่าครับ จะมีใครตีใครแตกหรือเปล่า เดี๋ยวยังไงรอติดตามชมกันต่อเลยครับผม ตอนนี้ก็ มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับผมก็วันนี้ผมกับอาจารย์ดำไปต่อมาทั้งวัน สัมภาษณ์อาจารย์ดำดีกว่าครับ
ได้
เป็นไงครับวันนี้
ได้แค่เสียวครับ
ได้เสียว
เสียงใหญ่คารมจัดครับ
โอ้
อุ้ยโคตรจะได้เลยเข้าเข้าใกล้พะเนียดแล้วนะครับแต่สู้กันอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงครับไม่โดด
เออ
โคตรเสียเลยครับเสียอารมณ์เลย
ตรงนั้นตรงนั้นไปแอบดูมาครับลุ้นมากครับหญ้าที่ รกๆครับดึงซะแบบสะอาดเลยครับ <laughs> ลุ้นลุ้นลุ้นจัดครับลุ้นจัด
เออ
ไม่
ไอ
ลุ้นลุ้นแบบไม่มีมือแบบไม่รู้จะทำอะไรครับดึงต้นหญ้าหมดครับ
ทีแรกตอนเช้าๆหลิ่วตันนะครับเจอหลิ่วตันไอ้พวกเนี้ยไม่ได้ใส่ทำนกคารมอ่ะ
มองคารมอย่างเดียวครับตอนนี้อาจารย์ดำมาชอบคารมครับบอกให้ไปใส่หลิ่วตันไม่เอาครับผมเมื่อเช้าครับ ส่วนผมก็ได้แค่เสี่ยวสองไม้ครับก็สรุปวันนี้สองคนแห้วครับกินผลไม้อร่อยครับ <laughs> ก็เป็นทริปสองวันหนึ่งคืนครับผมก็วันแรกก็ไปแล้วครับผมได้แค่เสียวนะครับแล้วก็ มีในเรื่องของปัญหาเรื่องลมมาเป็นจังหวะจังหวะด้วยบางทีลมแรงมากครับแล้วก็อย่างหนึ่งบางทีครึ้ม แดดออกครึ้มลมพวกนี้ครับ ก็ทำให้นกสู้ไม่เต็มที่ครับผมแล้วก็ ส่วนมากผมไปก็ที่บอกครับหุบพริกนี่คนเล่นเยอะครับเจอแต่คนที่ เล่นเนาะ
ไปทำ
ไปซอยไหนซอยไหนก็เจอหมดครับ เจอหมด โอ้ย
ได้ตัวยากจริงครับผม
ไอตัวยากแต่ไม่เป็นไรครับก็ถือว่ามาพักมุมพักผ่อนครับแต่ว่าพรุ่งนี้ก็ยังมีโอกาสอีกครึ่งวันก่อนที่จะกลับครับผมส่วนวันนี้ก็นี่ครับพักที่นี่ครับ นี่ครับต้องขอความอนุเคราะห์ <laughs> นี่ครับผม พามาดูครับนี่ครับต้องขอความอนุเคราะห์พี่เขานอนที่นี่นะครับ ต้องถามก่อนครับว่าคนมาต่อนกเยอะไหมครับ
ก็หลายคนแล้วหลายกลุ่มด้วย มาที่เป็นคันรถ
นี่นี่คือเจ้าถิ่นเห็นไหมครับเจ้าถิ่นยังบอกว่ามาเยอะมากครับ
มาเป็นคันรถ ใส่ ใส่ใส่เสื้อทีมด้วย
มีเสื้อมีเสื้อทีมด้วยครับพี่เขาบอกมีเสื้อทีมด้วยโอ้โห
ฮะ ฮะถ้าอาจารย์ท่านไหนมาแล้วถ้าคิดว่าใช่อ่ะคอมเมนต์คอมเมนต์ในในช่องเลยครับ
คอมเมนต์ในช่องด้วยนะครับถ้าใครมาที่หุบพริกนะครับผม คนเล่นเยอะจริงครับนี่คนคนเล่นเยอะจริงแต่ว่านกก็อย่างที่บอกครับอาจจะ อาจจะเหนียว แต่ถ้าได้แล้วก็ ผมคิดว่าคุ้มครับเพราะว่านกที่นี่ผมดูแล้วคารมคารมดีมากครับที่ไปเจอวันนี้คารมเกือบทุกตัว
ใช่
เนาะคารม
แต่แต่เอาไม่ได้
แต่เอาไม่ได้ครับหนึ่งหนึ่งเลยครับยังไม่รู้จังหวะที่ที่ใส่แล้วไม่รู้จักจังหวะที่นกเขาจะไปต้นไหนหรือเกาะต้นไหนเพราะว่า ผมดูแล้วไม่ใช่ลักษณะเหมือนที่การครับ ที่การเนี่ยเป็นอีกลักษณะหนึ่งแต่ที่นี่เป็นอีกลักษณะหนึ่งครับ ไม่รู้ว่าเนี้ยผมจะคิดไปเองหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวยังไงรอติดตามพรุ่งนี้ครับผมว่าสองคนนี้จะตีไข่แตกกันหรือเปล่า <laughs> หรือจะกินผลไม้ทริปนี้ <laughs> ครับผมตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาสองทุ่มกว่าแล้วนะครับ จะเข้าสามทุ่มแล้วนะครับ ก็ลงข้อมูลที่ไปต่อมาวันนี้ครับ เก็บลงโน้ตบุ๊กครับผมกำลังเคลียร์งาน กับอาจารย์ดำ ตาเริ่มไปแล้วครับ
อากาศเย็นครับ
นี่ยังใส่เสื้อแขนยาวนะครับ อากาศเย็นครับ อากาศเย็นครับ แล้วก็สงบดีมากครับผม เหมือนมาเที่ยวบรรยากาศได้เลยครับ บรรยากาศพักผ่อนได้เลยครับ ก็นี่ครับให้ดูครับ อาจจะรกเลยครับ ชาร์จแบตชาร์จอะไรนะครับผม มีครับกระดุมขนม นี่ครับที่นอน แต่ก็คงนอนในรถกับอาจารย์ดำครับ คนละเบาะ สบายครับ
แต่แต่แต่คิดว่าหลับสบายแน่นอนครับ
หลับสบาย
เพราะว่าเมื่อคืนนอนไม่ถึงสามชั่วโมง
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้น ตื่นเต้น มาต่อนกสายภูเขาแล้วตื่นเต้นครับ แล้วก็วันนี้เดินเหนื่อยด้วยครับ เดินเหนื่อยด้วย ก็น่าจะ หลับใครหลับมันนะ <laughs> เดี๋ยวต้องรอดู อี พี พรุ่งนี้ครับ ว่าจะ จัดเฉลยได้หรือเปล่า มีของดีหรือเปล่านะครับ ยังไงรอติดตาม อี พี หน้าให้ได้นะครับ รับรองสนุกแน่นอนครับผม อี พี นี้ก็ กับอาจารย์นำต้อง ราตรีสวัสดิ์ครับ ต้องขอตัวนอนแล้วครับผม
ครับ
สวัสดีครับผม